สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามารู้จักประเทศมาเลเซียกันก่อนนะคะเด็กๆ ประเทศมาเลเซีย เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์ และประเทศมาเลเซียนะคะ ใช้คำทักทายว่า Selamat datang ค่ะ ต่อไปเราไปดูดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกชบานั่นเองค่ะเด็กๆ และชุดประจำชาติของมาเลเซียนะคะ ผู้ชายจะเรียกว่าบาจูมาลายูค่ะ ส่วนผู้หญิงจะเรียกชุดว่าบาจูกูรุงค่ะ เด็กๆ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนนะคะ จะมีเมืองหลวงชื่อว่าสิงคโปร์ค่ะ และมีดอกไม้ประจำชาตินะคะ เป็นดอกกล้วยไม้ค่ะ และต่อไปนี้นะคะ เป็นชุดประจำชาติของสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์จะกล่าวทักทายด้วยคำว่านี่ห่าวนะคะเด็กๆ คำถามน่ารู้ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเคยเห็นธงชาติสิงคโปร์กับธงชาติมาเลเซียไหมคะ ข้อที่สอง ดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียคือดอกอะไรคะ ข้อที่สาม ดอกไม้ประจำชาติของสิงคโปร์คือดอกไม้อะไรคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันเถอะค่ะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวัน Singapore Singapore แปลว่าประเทศสิงคโปร์ อีกรอบนะคะเด็กๆ Singapore Singapore แปลว่าประเทศสิงคโปร์ค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าด้านล่างนะคะ คุณครูจะแปะธงชาติของประเทศสิงคโปร์ไว้นะคะ เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีสองแถบ แถบแรกนะคะ เป็นสีแดง และแถบที่สองเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆจะเห็นพระจันทร์เสี้ยว และก็มีดาวดวงเล็กๆอยู่ข้างของธงชาตินะคะ นี่คือธงชาติประจำประเทศสิงคโปร์ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คำว่า Malaysia Malaysia แปลว่าประเทศมาเลเซีย อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ Malaysia Malaysia แปลว่าประเทศมาเลเซียค่ะ ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะ คุณครูจะแปะธงชาติของมาเลเซียไว้นะคะลูก ก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีแถบเส้นเล็กๆนะคะ สีแดงสลับกับสีขาวนะคะ และมีสีน้ำเงินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่รองลงมานะคะ ประดับด้วยเดือนแล้วก็ ดาวนะคะเด็กๆที่เป็นสีเหลืองนะคะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆค่ะเด็กๆพอเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะประเทศของประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ไหมเอ่ย ถ้ายังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ